สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมรับฟังกันได้ทุกวันนะคะ พูดผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ งวดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดหลุด ก็มาแต่เลขวิ่งนะคะ มาวิ่งเลขเดียวนะคะ ก็เลยไม่อยากจะไปให้พี่น้องดูพี่น้องชมนะคะ ก็รับชมรับฟังกันได้ ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีนะคะ พูดถูกพูดผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรสูตรคำนวณตัวเลขตามกำลังรายวันนะคะ ก็ รับชมรับฟังกันพิจารณากันนะคะ ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ แนวทางนะคะ ของวันที่ยี่สิบสองนะคะพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้อัดตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ พี่น้องจ๋าอัดตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ ก็แนวทางของวันที่ยี่สิบสองนะคะ วันจันทร์นะคะ ประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางก็จะออกนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สูตรนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสำหรับลาวพัฒนา ก็เพียงก็จะลงให้ สามสูตรนะคะ พี่น้องก็ไปเลือกเอานะคะว่าชอบสูตรไหนนะคะ ถูกตาต้องใจสูตรไหนนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เด่นนะคะ เด่นเก้านะคะ พี่น้องจ๋าตามกำลังรายวันนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เด่นเก้านะคะ วิ่ง เจ็ดนะคะ ก็จ่อให้บนล่างนะคะสองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็อย่าลืมไปกลับนะคะ เด่นเก้านะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสี่โอ้ยเนาะ เก้าหนึ่งขออภัยนะคะเก้าหนึ่งนะคะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าโอ้ย สงสัยจะออกเก้าเจ็ดแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนานี่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ มีอยู่รอบเดียวนะคะ ถ้าเข้าก็เข้าไม่เข้าก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มันมันไม่สิ้นเปลืองงบประมาณของเรานะคะ พี่น้องจ๋า เนาะเนาะเนาะพี่น้องเนาะ ชอบนะคะ ชอบเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะ สี่ชุดนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก็รับชมรับฟังกันได้ทุกวันนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ